สวัสดีจ้า วันนี้เราขนกองทัพสัตว์ ช้างม้าวัวควายมาเที่ยวทะเล มาดูซิว่า เราสัตว์ต่างๆจะเดินบนชายหาดได้ไหม โอ้ นอกจากนั้นเรามีปลาด้วยนะ fish ปลา ไปเลย โอ้โห ซิ่งมากเลย fish ปลา มีวัวด้วยจ้า cow วัว โอ้ จะไปเข้าแก๊งกับเพื่อนๆแล้ว cow วัว อ๋อ มี buffalo ด้วย โอ้ ติดลมเดิน โอ้ย ช้างและควายล้มเลย buffalo ควาย ตัวไหนอีกดีนะ โอ้โอ้ กอซิลล่า กอซิลล่าเดิน แล้วยังมี dog หมา dog หมา กอซิลล่า มาเจอพี่ม้าบ้างดีกว่า โอ้ยตรงนั้นเรามีม้าหลายสี มีม้าลาย ม้าสีน้ำเงิน ม้าสีส้ม และเราจะเอาม้าสีเขียวมาเดินโชว์ โอ้โห เดินกระเพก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 ไปมา horse ม้า horse ม้า โชว์จระเข้อีกสักตัวดีกว่า crocodile จระเข้ bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ